คืนกัน
คอสมอสใครดื้อที่สุดเหรอคะคอสมอสมีแต่เด็กเรียบร้อยนะคะ
ใจ จะพานยิ่งระบม
เรามีแต่คนเรียบร้อยค่ะ
คืนวันฉันเหงาใจ
<laughs>
เมื่อไม่มีเธอชื่นชม
มานานยังคะเพิ่งมาค่ะมาสักพักมาสักพักนะคะ
เฝ้าโทรหาอยากพูดจา
Drink more water, okay?
เข้าใจ
Thank you so much for all the sticker.
รับฟังเสียงของคน
<laughs>
รักเธอจะ
จะได้ไหม อย่าลืมรับสายนะ เช็คโทรศัพท์ยัง สุดที่รักถ้าโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตาปล่อยด้วยใจรอ สุดที่รักโทรมาตั้งใจจะมางออย่าปล่อยให้ท้อให้รอนานๆอย่างนี้เลย ผิดไปแล้ว If I have to be in the Harry Potter, what house would I be in? I would be in Gryffindor. รับแล้วเหรอ เย้